บทที่ 789 ผู้อาวุโสซูเจ้าแห่งหุบเขาเคยอาศัยอยู่ในหุบเขาหรือเปล่า เฉินผิงถามซูฉางเฉิงอย่างครุ่นคิด แน่นอนว่าเจ้าแห่งหุบเขาต้องอาศัยอยู่ในหุบเขามา 30 ปีแล้ว แต่บางครั้งเขาก็ออกไปนอกหุบเขา ซูฉางเฉิงอธิบาย 30 ปีเลยหรือ เฉินผิงตกตะลึง เดิมทีเขาไม่ใช่คนในหุบเขาใช่ไหม ซูฉางเฉิงส่ายหัว เจ้าหุบเขาของเรามาที่หุบเขาเทพยาเมื่อ 30 ปีก่อนในเวลานั้นเจ้าหุบเขาคนก่อนหายไปและกลุ่มก็ไร้ผู้นำ หลังจากที่เจ้าแห่งหุบเขามาถึงเขาก็โน้มน้าวทุกคนด้วยทักษะการเล่นแร่แปรธาตุและวิธีการฝึกจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหุบเขากลั่นยาอายุวัฒนะทุกครั้งที่เขากินยาจะสามารถยืดอายุของเขาได้ 3-5 ปี แต่วัตถุดิบของยาอายุวัฒนะนี้หายากเกินไป และเจ้าแห่งหุบเขาจะให้ยาแก่เราเป็นครั้งคราว ดังนั้นเราจึงแนะนำให้เขาเป็นเจ้าแห่งหุบเขา ได้ยินซูฉางเฉิงพูดแบบนี้เฉินผิงก็ตระหนักได้ว่าปรมาจารย์แห่งหุบเขานี้ได้กลายเป็นผู้ฝึกฝนไปแล้วครึ่งทาง ไม่น่าแปลกใจเลยที่เฉินผิงจะรู้สึกถึงรัศมีที่แตกต่างจากคนอื่นๆในปรมาจารย์แห่งหุบเขาเทพยา แต่ในขณะนี้เฉินผิงยังคงไม่เข้าใจกลิ่นอันรุนแรงของเลือดบนร่างกายของปรมาจารย์แห่งหุบเขา เป็นไปได้ไหมที่ปรมาจารย์แห่งหุบเขาไปฆ่าใครบางคน และด้วยกลิ่นเลือดที่แรงเช่นนี้ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ฆ่าใคร เฉินผิงไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหุบเขาจึงต้องการฆ่าผู้คน ดังนั้นเขาจึงหยุดคิดเกี่ยวกับมัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาหยิบหม้อต้มยาเสือหนงออกมาเมื่อกี้ ปฏิกิริยาของเจ้าแห่งหุบเขาเทพยาก็คือเขารู้ชัดเจนว่าสิ่งที่ตัวเองถืออยู่คือหม้อยาเสือหนง ยังมีความร้อนแรงอยู่ในดวงตาของเขา เฉินผิงรู้สึกอยู่เสมอว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเจ้าแห่งหุบเขา และอาหารตอนเที่ยงน่าจะเป็นงานเลี้ยงลอบสังหาร ดังคำกล่าวที่ว่าความมั่งคั่งไม่ควรถูกเปิดเผยหากคุณอวดหม้อต้มเสือหนงก็เป็นเรื่องยากสำหรับคนที่รู้ถึงคุณค่าของมันที่จะไม่แสดงความปรารถนาของพวกเขา อย่างไรก็ตามเสี่ยวหลานยังคงนอนอยู่ในวิหารโอสถ และเฉินผิงก็ไม่สามารถออกไปได้ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะตรวจสอบสถานการณ์ ตอนเที่ยง ในห้องอาหารขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในหุบเขาเทพยามีผู้อาวุโสหลายคนและปรมาจารย์ของหุบเขาก็อยู่ที่นั่น ยกเว้นเฉินผิงต่อหน้าทุกคนมีจานกระเบื้องจานเล็กที่มียาเม็ดสีแดงสดวางอยู่ น้องเฉินนี่คือยาอายุวัฒนะที่ฉันเล่าให้ฟัง เจ้าหุบเขาของเราดีต่อคุณจริงๆเขายังเชิญคุณมากินยาอายุยืนด้วย โดยปกติแล้วมันยากสำหรับเราที่จะได้กินมัน ซูฉางเฉิงยืนถัดจากเฉินผิงเขานั่งลงและกระซิบกับเฉินผิง ผู้เฒ่าคนอื่นๆมองไปที่ยาอายุวัฒนะที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา ดวงตาของพวกเขาเป็นประกายและพวกเขาทั้งหมดต้องการที่จะกลืนมันลงในอึกเดียว ท้ายที่สุดแล้วทุกคนต่างก็มีความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะไปถึงแดนอู่จงแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะสามารถบรรเทาความกังวล รักษาคนป่วยและช่วยเหลือผู้คนได้แต่ก็ไม่มีใครสามารถหยุดเวลาตัวเองได้ พวกเขาจะยังคงแก่และตายไปในวัยชรา ยานี้เป็นชีวิตเป็นยาเสริมความสามารถ สามารถเพิ่มอายุขัยของคุณได้ 3-5 ปี หากคุณนำสิ่งนี้ไปสู่โลกภายนอก ฉันเกรงว่าแม้แต่คนที่ร่ำรวยอันดับต้นๆก็จะยอมหาซื้อมันแม้พวกเขาจะสูญเสียเงินทั้งหมดก็ตาม เอาละทุกคนมาทานข้าวกันเถอะ ปรมาจารย์แห่งหุบเขาเทพยาพูด เฉินผิงหยิบยาอายุวัฒนะที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่ไม่ได้กินมันรังสีพลังวิญญาณถูกฉีดเข้าไปในยาอายุยืน แล้วกลิ่นเลือดหนาก็ออกมาทันที การแสดงออกของเฉินผิงเปลี่ยนไปและเขาก็ขมวดคิ้ว เนื่องจากวัสดุในการกลั่นยาอายุวัฒนะปรากฏขึ้นในใจของเฉินผิงทันที ยาอายุวัฒนะนี้ไม่ได้ทำจากสมุนไพรอันล้ำค่า แต่มาจากใจมนุษย์หัวใจที่เต้นแรงของผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ และคนเหล่านี้ต้องเป็นเด็กทารกอายุต่ำกว่า 6 เดือน ใช้หัวใจเด็กปรุงยาอายุวัฒนะเพื่อยืดอายุของตัวเองเนี่ยนะ บทที่ 790 เฉินผิงกัดฟันวิธีการเล่นแร่แปรธาตุนี้ไม่ต่างจากผู้ฝึกฝนสายดำ บางทีปรมาจารย์แห่งหุบเขาเทพยาอาจเป็นผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้าย เฉินผิงค่อยๆมองไปที่ปรมาจารย์แห่งหุบเขาเทพยาผู้ชายคนนี้มีแผนที่ดีจริงๆ หุบเขาเทพยามีชื่อเสียงที่ดีในการช่วยชีวิตและรักษาผู้ป่วยและบาดเจ็บ แต่ไม่มีใครคิดว่าเจ้าแห่งหุบเขาเทพยาที่มีชื่อเสียงเช่นนี้คือผู้ฝึกฝนสายดำที่ใช้หัวใจของทารกเพื่อสกัดยาอายุวัฒนะและเขาอยู่ที่นี่เป็นเวลา 30 ปีแล้วในระหว่างนั้นเขาคงได้ฆ่าเด็กมาจำนวนนับไม่ถ้วน เฉินผิงแสดงเจตนาฆ่าโดยไม่รู้ตัวและบรรยากาศในห้องอาหารก็ควบแน่นทันที น้องชายเฉินคุณเป็นอะไรไป ยาอายุวัฒนะนี้เป็นสิ่งที่ดี ซูฉางเฉิงถามด้วยเสียงต่ำเมื่อเขาเห็นออร่าแห่งการฆาตกรรมที่เพิ่มขึ้นบนร่างของเฉินผิงและมองไปที่ปรมาจารย์ของหุบเขาเทพยา ของดีงั้นหรือเฉินผิงสูดจมูกอย่างเย็นชาจากนั้นบีบยาอายุวัฒนะและระเบิดมันออกไป ทันใดนั้นห้องก็เต็มไปด้วยกลิ่นเลือด ตูม ไอ้หนูแกมันช่างไร้เหตุผลนักถ้าไม่อยากกินยาอายุวัฒนะนี้ก็เอามาให้เราก็ได้มาทิ้งเสียแบบนี้น่าเสียดายของจริงๆ ผู้อาวุโสที่สามโกรธและลุกขึ้นยืน กล่าวหาเฉินผิง น้องชายเฉินคุณกำลังทำอะไรอยู่ ซูฉางเฉิงขมวดคิ้ว จะทำยังไงล่ะ ผมไม่กล้ากลืนยาอายุวัฒนะที่ทำมาจากหัวใจเด็กแบบนี้หรอก แม้ว่าจะสามารถยืดอายุของผมได้100 ปี แล้วไงล่ะ ผมกลัวโดนสวรรค์ลงโทษ เฉินผิงกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าหมอง เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินผิงทุกคนก็ตกตะลึง ในขณะที่ดวงตาของปรมาจารย์แห่งหุบเขาก็หรี่ลงเล็กน้อย และรัศมีก็เริ่มลอยออกมาจากร่างกายของเขา แกกำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไร นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรารับประทานยาเสริมชีวิตนี้ มันจะทำมาจากหัวใจของทารกได้อย่างไร เจ้าแห่งหุบเขาของเราจะใช้ผู้ฝึกฝนสายดำเพื่อปรับแต่งยาได้อย่างไร ผู้อาวุโสคนที่สองตบโต๊ะและลุกขึ้นยืนตะโกนใส่เฉินผิง ผู้เฒ่าคนอื่นๆก็ยืนขึ้นและกล่าวหาเฉินผิงเช่นกัน ในเวลานี้การแสดงออกของซูฉางเฉิงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย น้องชายเฉินหัวหน้าหุบเขาของเราอยู่ในหุบเขาเทพยามา 30 ปีแล้วและได้ช่วยชีวิตผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนด้วยมือของเขา คุณไม่สามารถใส่ร้ายหัวหน้าหุบเขาของเราได้ใช่ไหม ผมนั่นเหรอ จะใส่ร้ายเขา เฉินผิงหัวเราะอย่างเย็นชาจากนั้นผนึกอาวุธอาถรรพ์ด้วยมือทั้งสองข้าง และทันใดนั้นแสงสีทองก็ปรากฏขึ้น ส่องไปยังเจ้าแห่งหุบเขาเทพยา วันนี้ผมจะให้คุณดูใกล้ๆเพื่อดูว่าเจ้าแห่งหุบเขาเป็นผู้ฝึกฝนสายดำหรือไม่ หากกล้าที่จะลงมือต่อสู้กับเจ้าแห่งหุบเขาของเรา อย่าหาว่าเราไม่เตือน เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้เฒ่าหลายคนก็ลงมือต่อต้านเฉินผิงทันที ผู้อาวุโสหลายคนล้วนเป็นนักบู๊และมีพลังมาก เป็นไปไม่ได้ที่เฉินผิงจะต้านทานการโจมตีของผู้อาวุโสหลายคนเพียงลำพังได้ ผู้ที่รักษาคนนับล้านสามารถได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นเซียน อย่ารังแกคนที่เก่งในการรักษาโรค เขามีความสุขพอๆกับเมืองฉางอานและอายุขัยของเขายาวนานเท่ากับพระมารดาแห่งตะวันตก เมื่อผู้เฒ่าหลายคนโจมตีเฉินผิง เฉินผิงก็อ่านคำสองสามคำออกมาแต่คำไม่กี่คำเหล่านี้ทำให้ผู้เฒ่าหลายคนหยุดและยืนตรงจุดนั้นทันที ซูฉางเฉิงมองที่เฉินผิงอย่างตื่นเต้น น้องชายเฉินบอกหน่อยสิว่าใครเป็นคนบอกประโยคเหล่านี้กับคุณ นี่เป็นประโยคสองสามประโยคแรกของบันทึกการเล่นแร่แปรธาตุสูงสุด พวกมันไม่ได้มาจากหุบเขาเทพยาของคุณหรอกเหรอ เฉินผิงพูดช้าๆ เมื่อได้ยินคำว่าบันทึกการเล่นแร่แปรธาตุขั้นสูง ซูฉางเฉิงก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น เขาคว้าคอเสื้อของเฉินผิงด้วยมือทั้งสองข้าง คุณรู้เกี่ยวกับบันทึกการเล่นแร่แปรธาตุสูงสุดได้อย่างไร นั่นเขียนโดยปรมาจารย์หุบเขาผู้เฒ่ามาทั้งชีวิตเลยนะ คุณเห็นเหล่ากูหรือเปล่าท่านอยู่ที่ไหน เฉินผิงกำลังจะอธิบายกับซูฉางเฉิงแต่เขารู้สึกว่ามีลมแรงมาจากฝั่งเจ้าแห่งหุบเขาเทพยาที่ลงมือโจมตีเฉินผิงแบบกระทันหัน พลังงานอันน่าสะพรึงกลัวเข้ามาในทันทีทำให้เฉินผิงไม่ทันตั้งตัว แต่เมื่อพลังงานไปถึงเฉินผิงจู่ๆซูฉางเฉิงที่อยู่ด้านข้างก็โบกมือขึ้น และเกราะล่องหนก็พลันปรากฏขึ้นเพื่อปิดกั้นทันที ผู้อาวุโสซูคุณต้องการที่จะกบฏหรือไม่ เจ้าแห่งหุบเขาเทพยาขมวดคิ้วและจ้องไปที่ซูฉางเฉิง